ครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ธงครับ วันนี้นะครับก็จะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกนะครับของพี่ธงนะครับ ที่วันนี้มาออกรถกับผมนะครับ วันนี้ ออกได้ตามโปรที่ผมลงไว้เลยไหมครับพี่
ครับก็ตามโปรที่ชุดแต่งชุดอะไรก็โอเคได้ตามโปรที่ที่ได้
ที่แจ้งไว้เลยเนาะอันนี้ก็คือไม่ต้องใช้คนค้ำดาวต่ำจริงไหมครับพี่
แจ้งตามเพจ จริงครับก็เอกสารก็ผ่านง่ายดีครับก็
ผ่านง่ายเนาะ
ครับ
โอเค ทีนี้ พี่ธงมีอะไรจะฝากสำหรับคนที่กำลังจะโอนจองที่จะมาออกรถกับผมบ้างไหมครับพี่เชิญได้เลยครับ
ถ้าสนใจอยากจะได้ รถนะครับ ก็เป็นโชว์รูมที่ ISUZU ที่ อยุธยานะครับ ตามโปรที่ลงในเพจนะครับ ผมก็เจอเจอในเพจ ผมก็เข้ามาดูแล้วก็ผมก็เข้ามารู้จักกับพี่เคียง แล้วก็ได้เข้ามา จบจริงเร็วจริงจริงครับ
โอเคได้ครับพี่ธงขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก